กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงที่2นะครับกับรายการกากีนังครับช่วงนี้นะครับเราก็มีสิ่งดีๆมาฝากให้คุณผู้ชมกันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องชาแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยคงจะนึกถึงประเทศจีนเป็นอันดับต้นๆอย่างแน่นอนครับเพราะว่าการชงชาการดื่มชาเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนจีนเนี่ยมาอย่างช้านานครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะได้พบกับหนุ่มอังกฤษคนหนึ่งครับที่หลงใหลในการชงชามากๆจนกระทั่งได้รวบรวมชาที่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเนี่ยบนโลกใบนี้มาอยู่ที่ร้านของเขานะครับนั่นก็คือร้านเซเว่นซันนั่นเองตอนนี้เราไปพบกับเขากันดีกว่านะครับเขาก็คือคุณแอนดี้หรือคุณฮานเมย์นั่นเองครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แล้วก็มีนะครับนี่
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยนะครับคุณแพทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออคุณคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเยอะไปนิดนึง
ไม่ถ้าเป็นผู้ชายสวัสดีครับ
ถ้าเป็นผู้หญิง
สวัสดีครับ
เนี่ย ผู้หญิงก็จะกลัวไงคุณ คุณแพทไม่เป็นไรนะคะ ฉีดยาแล้วค่ะตัวนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ไอ้ อย่าบอกนี่ไม่ใช่กระต่าย
อ๋อ โอเค เอาที่สบายใจค่ะ
ครับผม
ก่อนอื่นเราต้องมาคุยกันก่อนอย่างที่แท็กบอกว่าคุณแอนดี้เป็นคนอังกฤษ
ครับ
เป็นคนอังกฤษ เป็นลูกครึ่งอะไรยังไงบ้างอะคะ
เป็นลูกครึ่งอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
โอ
อังกฤษสวิตเซอร์แลนด์
แต่พูดไทยนิดนึงนะครับ
้
พูดไทยได้นิดนึงที่
อ๋อ นี่พูดภาษาสวิตได้ด้วย
ว่า
เปิดปิด
สวิตช์เปิดปิด
แย่
อ๋อ turn off turn on
เอางง เลย คุณแอนดี้บอกอะไรวะเนี่ย
แบบนี้แปลว่าไม่มีเชื้อจีนเลย ใช่ไหมคะ
นี่ค่ะพ่อเป็นคนจีนจริงๆพ่อ
พ่อเป็นคนจีน
อ๋อ
เป็นคนจีนใช่ค่ะแต่ว่า
ครับผม
อืม
แม่เขาอะเป็นลูกครึ่งสวิตกับอังกฤษ right yeah.
ครับ นะฮะ
อืม
ทำไมคุณแอนดี้ถึงมาหลงไหลในการชงชาครับเพราะอะไรครับ
Why you like yeah
Why up in Thailand?
no not often Thailand why you like tea
Light tea
Oh, it's very healthy
yes
อือ ฮึ
for you.
เพื่อสุขภาพที่ด
ครับ
ี
Yeah, it has caffeine.
อืม
Why you fascination about it
So and it's through our family business.
อ๋อเป็นธุรกิจ
อ๋อ
ครอบครัว
So we go to China and we pick tea and we taste tea for about 13 years we've been doing it.
ใช่ ค่ะ
13
Yes,
13
13,
13 13 ปี
13 ปี 13 ปี
13 ปี
อ่ะ
13 ปีที่ไป
ครับ
คือเป็นธุรกิจของครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของครอบครัวเขาแล้วก็ตอนเนี้ยคือก็เหมือนตัวเขากับพี่ชายเขาก็เหมือนมาเปิดเป็นบริษัทที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อื ม
เป็นคนลงไปเลือกชากันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงที่ประเทศจีน
โอ้โห โอ้โหนะครับแล้วทำไมถึง
ใช่ค่ะ อืม
มาเปิดร้านที่ประเทศไทยล่ะฮะ
Why you open the shop in Thailand?
Because it's the tea culture has been developing here for just started to develop here, and there's a lot of coffee. Now we want to start pushing the tea into Thailand.
ครับผม
คือเหมือนเขาบอกว่าประมาณว่าเหมือนที่ไทยอะค่ะตอนเนี้ยเหมือนเกี่ยวกับการเรื่อ
อืม ร้านกาแฟมีเยอะมาก
งใช่ มีเยอะมากก็เลยอยาก
อืม
อืม
จะให้ลองดื่มชาดู
ลอง
ครับ
อะไรเงี้ยค่ะ
แบบว่า เอ้ย มันมีชานะ
ใช่เหมือนพยายามใช่ค่ะแล้วก็เหมือนการเจริญเติบโตของเขาเรียกว่า ธุรกิจชาตอนเนี้ยค่ะมันกำลังเจริญเติบโตเรื่อยๆคือเหมือนมันกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยอยากจะเอามาเปิดที่นี่
ครับ โอ้ ครับผม
เพราะว่าแบบเหมือนคนจีนก็อยู่ที่นี่เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ไทยเราก็มี culture ที่มันเกี่ยวกับจีนด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม
อืม
คิดว่าน่าจะดี
ใช่แล้วก็คนไทยก็ชื่นชอบการดื่มชาด้วยนะคะ
ครับ โอ้โหเจ๊แต๊เจ๊แต๊
เจแต่แปลว่า
แต๊แปลว่าน้ำชาเอ
อ๋อ
อศึกษาจากอินเทอร์เน็ตมาที่บ้านส่วนใหญ่กินแต่กาแฟ
<laughs> อะไรนะคะ
กาแฟ
คอนเฟกเหรอ
yeah
<laughs> โอ้ยอ๋อ
เอ
อะ
อ
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเรื่องของชาเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีวัตถุดิบที่ดีเยอะมากแล้วก็ตัวคุณแอนดี้เองเนี่ยก็ไปเลือกถึงประเทศจีนเลยใช่ไหมคะแต่ว่าการเลือกเนี่ยมันก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของชาด้วยเขาแบบรู้จักชามากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ อืม ครับ
How much do you know about the tea, how to pick it and the process all about the tea?
I know a lot. My brother Pichai, he's the one who goes to China and picks all the tea, so he knows a lot.
ครับ
We have a big YouTube channel.
อือฮึ
But yeah, I know a lot. I can see from which is good quality, bad quality.
อ๋อ
โอ
So yeah.
พี่ชายอะรู้
้
ใช่
เยอะ
เออรู้เยอะ
พี่ชายก็รู้เย
<laughs>
เลย
อะ
แต่ตัว
ดูได้
ส่วน
เขาเนี่ยก็รู้เยอะเหมือนกัน
ก็รู้เยอะเหมือนกัน <laughs> ใช่
สามารถดูจากภายนอกเนี่ยจากสามารถดูจากภายนอกแล้วรู้เลยได้ไหมว่าชาไหนดีไม่ดีครับ
Do.
ใช่
ดูรู้เลยเหรอ ครับโอ
I know, I know.
้
Straight away.
คือเมื่อกี้เนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะคุณแอนดี้เขาบอกว่าคือตัวเขากับตัวพี่ชายเนี่ยเป็นทั้งสองคนที่ไปช่วยกันเลือกตัวชาที่เมืองจีนเองแล้วก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับชาหมดเลยโดยเฉพาะพี่ชาย
ครับ ครับ อือฮึครับผม อือฮึ
ใช่ค่ะ
อืม
ตัวคุณแอนดี้เองเนี่ยก็สามารถแยกได้เลยนะคะว่าชาแบบไหนที่มันมีคุณภาพที่ดีแล้วก็อาจจะเป็นคุณภาพที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ที่ร้านเนี่ยจะเลือกแต่คุณภาพที่ดีมาทำใช่
ครับ อ่า ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะอืม
นะครับ
Mm.
คือชาเนี่ยนอกจากมาจากประเทศจีนแล้วผมเชื่อว่าคงมาจากหลายประเทศเป็นชาที่ดีที่สุดเนี่ยของทั่วทุกมุมโลกเลยนอกจากประเทศจีนแล้วมีมาจากประเทศอะไรอีกบ้างครับ
What are the tea that we have in the shop?
In the shop, we have tea from China,
Yeah
Taiwan,
yeah
Japan,
ครับ
a little bit from Thailand as well.
อ๋อ
ก็มีมาจากจีน
Yeah.
ครับผม
นะคะไต้หวันไทเปนะคะแล้วก็มีมาจากญี่ปุ่นด้วยแล้วก็นิดหน่อยที่มาจากประเทศไทย
ครับ
ใช่ค่ะ
ไม่สลองไม่สลัง
แม่ส
ไม่สลองไม่
แม่สลอง
ลอง
สลอง
นะ
แม่ส
ไม่สลอง
<laughs> แม่สลอง
ลอง
ไม่สลอง
อ่า
เชียงใหม่ว่ะ
เชียงใหม่
อ๋อ
กากว่า
ใช่
ดอยแม่สลองปะ
สรอง
สลองเลยแหละ
นี่แค่ออกจากคลองเตยก็หลงแล้วอย่าพูดถึงแม่สลงแม่สลองอะไรกับฉันเลย
อ๋อมาจากเชียงใหม่นั่นเองภาคเหนือของเรานั่นเองนะคะสำหรับ
ครับ นะฮะ
ชาที่ร้านนั่นเอง
ครับ
อะแต่เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็คงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าชาที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างให้คุณแอนดี้บอกหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเอาอะไรมาให้คุณผู้ชมกากีนังได้รู้จักกันบ้างค่ะ
ครับ อันนี้เหมือนลูกเกดเลยนะ
คุณคะลูกเกดอะไรเม็ดใหญ่ขนาดนั้นล่ะโอ้ย
<laughs> นี่อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ให้ทีละจานแล้วกันนะครับ
เออ ได้ค่ะคุณแอนดี้อธิบายสักนิดนึง
ครับ
This is a black Fujian tea. อันนี้จาก Fujian
Black ฟูเจียน
ครับ
คือชื่อมันคือ
จาก
Phoenix Bo Black ค่ะ
Phoenix Bowl Black
ฟินิโบแบ็ก
Phoenix Bo Black
นี่จาก
อืม
ฟูเจียนจีน
ค่ะ
จีน
ครับ
มาจากที่จีน
yeah
สรรพคุณของมันเหรอครับ
it's rolled black tea.
อ๋ออันนี้คือวิธีการทำของเขาก็คือเหมือนใช้การม้วนชาค่ะ
อ๋อ
เรา
อ๋อจริงๆชาก็เป็นเส้นๆแบบนี้แหละแต่ว่าเขาเอามาม้วนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ใช้มือม้วนม้วนเลย ใช่ค่ะแต่เนี้ยใช้ม้วนแบบใช้มือแบบ
อืม
โรล
อันนี้
ม้วนแบบนี้
sorry อันนี้มันไก่ช็อกโกแลต a little bit chocolate flavor
อ๋อมีรสชาติช็อกโกแลตหน่อย
มีรสชาติชาช็อกโกแลตหน่อย
And a dry finish on your tongue.
ๆเวลาดื่มพอดื่มหมดแก้วมันก็จะรู้สึกแห้ง
Okay.
โอ
คอแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะชา
อืมอ่ะแท็กลองชิมสิ
้ อ่ะลองบ้าเหรอรอชงก่อนรอชงก่อนเออชงก่อน
<laughs> อ๋อลองชงก่อนเอาเพื่อนขอโทษขอโทษ
อ่ะใส่ลงไปชงเลยแล้วกัน
เอาไม่ใช่แล้วล่ะนะเอออันนี้อันแรก
<laughs> เหรอนะอ่ะต่อไปดีกว่านะครับ
ค่ะอันที่สองค่ะ
This is a black tea with rose buds to infuse, so very
อันนี้ตัวนี้ชื่อ Black Rose ค่ะก็
rose.
ค่ะ
คือเป็นชาดำที่ใช้การหมุนเหมือนม้วนแบบม้วนมือแบบแค่นี้ไม่ได้เหมือนตัวนั้นตัวนั้นจะม้วนแบบโลใช่ค่ะอันนี้จะม้วนแบบม้วนมือปกติ
อันนั้นคือเป็นกลมๆเลยนะคะ
ใช้ม้วนมือนิดหน่อยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะแล้วก็เหมือนใช้ตัวดอกกุหลาบอะค่ะเข้ามาอบเหมือนตอนที่เขาปล่อยให้ชาแห้งอะค่ะคือเอาตัวกุหลาบเข้ามาด้วยเพื่อให้ตัวน้ำมันกุหลาบมันเข้าไปในชา
นี
ก็จะได้เป็นรสชาติของ
อืม
่
ก็จะมีรสชาติของตัว
มันอะไรเงี้ยค่ะ
black tea แล้วก็มีตัวกุหลาบด้วย
กุหลาบใช่ค่ะกลิ่นกุหลาบ
ใช่ นี่กุหลาบนี่นะครับ
มันหอมหอม
ใช่มันจะหอม
หอมๆเลยนะครับ
อ๋อเวลาดื่มเนาะ
อืม
ดื่มแล้วมันจะรู้สึกยังไงครับ
อร่อยไงคุณ
<laughs> ไม่ใช่ดิ
Delicious ไง
มันมีสรรพคุณอะไรไหมแบบช่วยลดไขมัน
What is
Fresh
อะไรอย่างเงี้ย
help yeah what is
สดชื่น
เออ
help in
It's
body
got a little bit of caffeine in that one, but it's more about the flavor, about the taste.
ก็คือเหมือนช่วยทำให้ตื่นตัวค่ะตัวเนี้
ครับผม
ค่ะ
ยเหมือนกัน
พอดื่มไปแล้ว
คุณตื่นไป
<laughs> เตือนไปนะ
อันนั้นตื่นไปนิดนึงอ่ะโอเคอันนี้ค่ะ
ครับผม ต่อไปครับต่อไปครับ
ตัวนี้
This is silk oolong.
ค่ะ
โอ
อูหลง
ชื่อซิล
้อันนี้น่าจะ
ชาอูหลงคุ้น
อันนี้เป็นตัว
ดังเลยแหละ
หูคุ้นหู
This one is a rolled oolong from Taiwan.
อือหือ
มาจากไต้หวันนะคะ
And it's got a very butter, like mango butter flavor to it.
รส กลิ่นจะออกเนยเนยครีมครีมลองดมดู
ค่ะ
ครับผม
ได้ค่ะตัวนี้ก็เหมือน
แล้วอ่ะคุณแท็กดมสิ
เหมือนม้วนเหมือนปกติเหมือนกันค่ะเหมือนม้วนปกติหมุนหมุน
อืมจริงๆ
อืม
ใช่
กินเหมือนเนยๆจริงอ่ะลองลอง เฮ้ยไม่ใช่เหรอบ้าเหรอดมอะไรตรงนั้นล่ะ
<laughs> อ้าว
เนี่ยดมชาไปดมจานทำไมล่ะว่าไม่ได้ถวายสังฆทาน
อ้าว ที่เผา
<laughs> ไม่ใช่ดมเอาจมูกดมเออ
อ๋อดม โอ้ยจริงๆด้วย
อืม
เออกินเนยๆหน่อย
กินเนย
อืมลูกค้าชอบอันนี้
นะ
popular มาก
ๆอืม
ใช่ตัวนี้จะขายดีที่ร้านค่ะ
ใช่ อ๋
ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ
ครับ
popular
ตัวนี้
โดยเฉพาะคนจีนเนี่ยชอบชาอูหลงอยู่แล้วถือว่าเป็นชาชั้นดีนะครับที่คน
ค่ะ อ่ะต่อไปไหม
อืม
จีนชอบมากๆอ่ะต่อไปครับ
ต่อไปรูปร่างลักษณะดูแปลกๆอ่ะ
ดูเหมือน
ครับ
อืม
ก้อนหิน
ถ้าผมเดานะผมว่าชาเขียวเอา
เหมือนก้อนหินเลยจริงๆคุณ
เหรอ
<laughs> อันนี้ this is a river high.
ชะชื่อชาลีเวอร์ไฮ
It's oolong กับจินเซ็ง
อูหลงกับจินเซ็งจินเซ็งเป็น
อูหลงกับจินเซ็ง
ครับ
สมุนไพรจีนแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เหมือนเป็นโสมอะค่ะโสมจีนค่ะ
ครับผม
อืม
คือเหมือนตัวเนี้ยก็ม้วนวิธีการทำก็คือม้วนชาปกติแล้วก็เขาเอาไปคลุกกับผงตัวโสมอะค่ะเพื่อ
ครับ
ค่ะ
ให้มันได้รสชาติของตัวยาจีนด้วย
อ
มันหืวาน
ใช่
a little bit
มโอ้ดีต่อสุขภาพ
มันก็จะ
sweet
เลย
ตัวนี้จะหวานที่สุดในร้านเลยเวลาเราดื่มไปตอนแรกอะมันไม่ได้รสชาติหรอก
มันหวานนิดหน่อย
ครับ
แต่ว่าพอหมดแก้วหรือแบบ มันหมดในปากเราแล้ว
มันจะไปหวานหวานอยู่ในปากนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะหวานในเหมือนปลายโคนลิ้นใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยฉันต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะชอบหวานเนี่ย
ใช่ ชอบหวานๆไง
ใช่อ่ะโอเค
นี่ อ่ะมาตัวต่อไปดีกว่านะครับ
ค่ะสีแตกต่างเหมือนกันนะอันเนี้ย
อันนี้ Ruby Gaba.
รูบี้กาบ้า
ค่ะ
This is from Taiwan.
จากไต้หวันเป็นอูหลงเหมือนกันค่ะ
ครับ
It's a roasted oolong.
ไอตัวนี้เขาใช้การอบเหมือนอบกาแฟค่ะเหมือนคั่วกาแฟตัวนี้
ค่ะ
ครับ ผม
ก็ใช้เหมือนกันใช่ค่ะ
Yeah, so it's a very roast like coffee a little bit and GABA มี
อืม
อืม
เป็นไง
GABA เยอะ
มีกาบ้าอยู่ในนี้คือเหมือน
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าประมาณ30เท่าของตัวข้าวกาบ้าที่เราทานในนมกันนะ
คือช่วยบำรุงสมองเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะแท็ก
อ๋อ
ดื่มเยอะๆนะ
ครับเคี้ยวสดๆตรงนี้เลยแล้วกัน
เออตรงนี้เลยแล้วกันจะได้
เอ อ
สมอ ง
So like
มีกาบ้าเยอะมากเลย
เอ้ยไม่น่าจะทันแล้วล่ะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ดูจากหน้าแล้วไม่น่าจะทันแล้วล่ะเออเอาโอเคแต่ว่ามีกลิ่นคล้ายๆกับอันนี้เหมือนกันนะคะ
ใช่
กาแฟเหมือนกันอ่ะตัวสุดท้ายค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายครับ
This one is Royal Peach Orchid. This is a twisted oolong.
เป็นชาอูหลงม้วนมือเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
It's fire roasted, so it's
ใช้
quite expensive.
ไฟ ในการอบคือเหมือนใช้ไฟแบบแรงๆอะค่ะเหมือนอบให้มันแห้งอะไรอย่าง
ค่ะ
อ
เงี้ยค่ะใช่
ืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ แพงที่สุดคือเหมือนแบบเป็น high grade อะไรอย่างเงี้ยค่ะของชา
ตัวนี้นะคะ
Royal Peach อูหลง
ครับ
Mm,
โอ้
ราคาสูงที่สุดในร้านเลย
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ค่ะมีอยู่ประมาณ4ตัวค่ะที่ร้านที่สูงที่สุดแต่คือตัวนี้ก็คือหนึ่ง
นะฮะ
วันนี้ที่เอามาวันนี้ที่เอามานะคะ
ในนั้นใช่วันที่เอามาคือเป็นตัวนี้
ครับผม
จริงๆแล้วนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งภายในร้านนะคะเซเว่นซันนั่นเองที่เอามาฝากเรานะคะด้วยกัน6ตัวซึ่งจริงๆแล้วในร้านเนี่ยยังมีอีกหลากหลาย
ใช่ค่ะเกือบ 30
สูตรมากเลย 30 ใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ 30
30ชนิดชาจริงๆแล้วคือสังเกตไหมคะว่าเวลาเราชงชาเนี่ยคือเราจะมาเป็นผงๆมาเป็นแบบรูปร่างแปลกๆแต่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเป็นลักษณะโดยเฉพาะเ
ครับ
ครับผม
พื่อทำให้รสของชาเนี่ยออกมาได้มากที่สุดออกมาได้เยอะที่สุดแล้วก็ที่สำคัญทำให้เราเนี่ยได้รับรสได้รับประโยชน์มากแตกต่างกันออกไปด้วย
ใช่
วันนี้เนี่ยจะมาชงชาอะไรให้เราได้ดื่มกันคะ
วันนี้เดี๋ยวให้ลองตัวซิวอูหลงก่อนดีกว่าค่ะตัว
ตัวนี้ที่ popular ที่สุด
ครับผม
เนยๆใช่ซิวอู
This one?
นี่
หลง
โอเควิธีการชงยังไงคะ
Yeah.
วิธีการชงคืออันดับแรกเราก็เอาชาใ
ค่ะ
I'm not sure if
ส่ลงไปในถ้วยชงก่อน
ค่ะแบบนี้
ครับ
we can put this in.
ทุกอย่างมันนี่ต้องมีการวัดปริมาตรไหมครับ
ใช่ค่ะจริงๆที่ร้านเราจะมีเหมือนตัวช้อนที่ไว้สำหรับตักชาโดยเฉพาะคือ
โดยเฉพาะ
ครับ
ปริมาณมันจะพอดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อพอดีอุณหภูมิก็ต้องพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะตัวน้ำร้อนก็ต้องร้อนแบบร้อนมาก
โอเค ได้
คือผมเคยทราบมาว่าชาแต่ละตัวเนี่ยอุณหภูมิเนี่ย
ค่ะ
ความร้อนเนี่ยที่จะทำให้รสชาติมันดีเนี่ยมันต่างกันถูกไหมฮะ
ๆอื
So
สำหรับอันนี้คือ
เติมน้ำร้อนได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเติมน้ำร้อนลงไปอันนี้คือส่วนมากชาเพียวพวกเนี้ยค่ะเราจะใช้น้ำร้อนแบบร้อนจัด
อ๋
ก็ร้อนแบบร้อนจัด
ร้อนจัด
อ
เลย
อุณหภูมิร้อนจัดเลย
ใช่
ครับผม
พอเสร็จแล้ว
คืออันนี้เท น้ำแรกเขาเหมือนว่าล้างชาค่ะ
อ๋
เททิ้งนะคะน้ำราดเนี่ยจะ
ตัวนี้เททิ้ง
อ
เททิ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ
ปั๊บเสร็จให้
แต่
อันนี้คือให้อะไร
คุณดม
ให้ดม
ให้เลียหรืออะไรครับ
<laughs> ให้ดมค่ะคือเหมือน
คุณ จิบ
อ๋อ
ทำตัวมีอารยะหน่อยสิ
ตกใจด้วย
โอ้โห
ให้แลบลิ้นลองชิม
จะมาเลียฝา ค่ะ
ครับ
<laughs> คือมันจะได้กลิ่นของชามาก
อืมใช่
แต่หอมมากเลย
มากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ครับหอมมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
หอมเนยจริงๆนะ
เสร็จปุ๊บ
หอมเนยมาก
อย่างที่เราบอกค่ะว่าเวลาเราดื่มชาเราต้องให้ทีเพชรก็คือเหมือนเป็น
Yeah, นี่มัน
ตัวนี้
ตัวโชคลาภ
เราต้องอธิบายก่อนนะคะตัวนี้มันคืออะไรคะคุณแพท
ครับ
เป็นเขาเรียกกันว่า tea pet ค่ะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงของชา
ค่ะ ค่ะ
มันช่วยเรื่องเหมือนเป็นความเชื่อของคนจีนค่ะที่ว่าเวลาเราดื่มชาแล้วเราควรจะให้ตัว
ครับ
tea pet ดื่มด้วยเพื่อสิริมงคลของ
อ
อ๋
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ืมแบบนี้
อ ก็คือเป็นรูปกระบือนั่นเองนะ
นี่นะคะ
ใช่
ครับ
ใช่แล้ว
ค่ะจริงๆมีหลายหลายรูปค่ะแต่ว่าทางร้านเราเลือกตัวนี้มาเพราะว่า
อ๋อมีหลายรูปนะครับ เพราะแบบไทยๆดีกว่าเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยใช้เป็นกระบือดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็อันนี้ก็เติมน้ำที่สองลงไป
อ่ะ
ครับ
น้ำราดนี่คือเราจะคือเหมือนล้างชาเททิ้งเลยนะคะโอเค
ก็รอ ใช่ค่ะล้างชาเททิ้งไปเลย
ประมาณ
อันนี้ต้องปล่อยไว้นานขนาดไหนครับเนี่ย
ประมาณ15-20 วิค่ะ
15
อ๋อ
อืม
วินาที
ครับ
วินาทีนะคะบางคน15นาทีคุณขาไม่ต้องดื่มกันแล้วค่ะคุณชาอุ่นกันพอดี
<laughs> นี่แล้วก็ต้องมากรองอีกหนึ่งครั้งนะครับ
กรองอีกหนึ่งครั้งด้วยแบบนี้นะคะ
ใช่
ซึ่งทางร้านถ้าเกิดเราไปดื่มเนี่ยจะมีการชงสดๆให้ดูป่ะคะ
มีค่ะเราชงให้ดูคือเหมือนเวลาเสิร์ฟก็เสิร์ฟเป็นเซตแบบ
โอ้
ครับ
นี้เลยคือครั้งแรกเราจะเสิร์ฟเหมือนเป็นทำให้ก่อนนะคะแล้วก็ครั้งต่อไปเราจะมีเหมือนเป็นการ์ดเล็กๆบอกให้เขาใช่วิธีทำ
ค่ะ ค่ะ ทำเอง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อคืออยาก
คือ
คือเหมือน
ให้ทุกคนได้เรียน
ใช่
ใช่ค่ะใช่อยากให้เขา
รู้วิธีการชงชาเพราะจริงๆมันคือเสน่ห์นะ
ใช่ค่ะ
ได้แล้วครับ
ใช่ไหมคะ อ่ะคุณแท็ก
เดี๋ยวให้ลอง
โอ้ย โอเค
<laughs> คุณแท็กสองอะไรเหรอคะ
ผมเองครับเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมเอง
ใจเย็นๆนะคะคุณ
คนละแก้วเลย
คนละแก้วคุณอย่านิสัยไม่ดีอัน
ครับผม
<laughs> เรา
นี้คือตัวแรกใช่ไหมคะถ้างั้นเราไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราชงตัวที่สองรอเลยได้ไหมคะ
ครับ ครับผม
ได้ค่ะ
ดีไหมคะ
ได้ครับ
ลองชิมดูว่า
ขออนุญาตนะคะ
คือตอนนี้ได้กลิ่นเนยเลยครับ
อ๋
แบบเนยๆหน่อยนะครับ
ค่ะ
อนี่นะคะ นี่คือ ตัวที่มีชื่อว่า
You behind?
ซิวอู่หลงค่ะ
ซิวอูหลงนะคะที่บอกคุณผู้ชมนะคะว่าจะมีกลิ่นของเนยๆหน่อยนะคะซึ่งมาจากประเท
But the water's not.
ประเทศจีนค่ะ
ศจีนแล้วก็เป็นตัวที่ popular มากๆที่สุดภายในร้านเซเว่นซันนั่นเองค่ะนี่ตอนนี้นะคะคุณแท็กกำลังจิบชานะคะคุณแท็กคะเราต้องมีความเป็นอารยธรรมโดยการที่แบบ ไม่เห็นอ่ะไม่มีอะไรกั้น
<laughs> ไม่มีไม่มีผ้า
<laughs> ไม่มีอะไรกั้นนี่นา
เออ รสชาติดีมากเลยอ่ะ
ชิม อ่ะคุณแท็กอธิบายรสชาติที่คุณดื่มดูสิ
คือมัน คือมันไม่เข้มจนเกินไปรสชาติมันแบบว่าพอดีพอดีแล้วก็หอมพอกินเข้าไป
ค่ะ
อืม
เนี่ยแรกๆเนี่ยมันจะแบบ เหมือนกับมีกลิ่นชาสักพักนึงแล้วเนยเนี่ยค่อยตีขึ้นมานะครับกลิ่นเนยเนี่ยค่อยตีขึ้นมา
เดี๋ยว
ค่ะ
ชิมทั้งสองก็ได้
คือเอาแค่ตอนระหว่างจะดื่ม
นี่เหมือนกับอารมณ์คล้ายๆป๊อปคอร์นเบาๆนะ
อืม
โอ้
พักผ่อน
ค่ะ
มีความหวาน
นิดนึง
ใช่ค่ะ
หวาน
เออ
คือแต่ละคนก็จะได้รับกลิ่นแตกต่างกันไปแล้วอย่างแต่ละครั้งที่ดื่มชาค่ะคุณแอน
อืม
ค่ะ
ดี้เคยบอกว่าชามันเหมือนการ explore เราในหลายๆเรื่องแบบว่าทุกครั้งที่ดื่มชามันจะได้รับความรู้สึกแล้วก็รสชาติที่แตกต่างกันไปมันก็เหมือนยิ่งทานเยอะเราก็จะสามารถรับรู้รสชาติกลิ่นของมัน
อืม
ครับ
ได้มากขึ้นคือบางทีอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเนยบางทีมันมี
ค่ะ
แบบผลไม้อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน ส่วนประกอบต่างๆในนั้นที่มันจะค่อยๆ
ใช่ค่ะเราก็จะเริ่มรู้มากขึ้น
ครับผม
ลิ้นของเราจะค่อยๆสัมผัสถึงรสชาติแต่ละตัวแต่ละตัวที่อยู่ในชาแต่ละชนิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อือฮึ
โอ้มันรู้สึกได้เลยจริงๆนะคะ
ใช่ครับมันดีมากนะจริงๆนะการดื่มชาผมว่ามันช่วยแบบ
นี่ไง
ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย
แล้วที่สำคัญนะคุณเคยได้ยินเรื่องของประวัติของคนจีนป่ะคะ
ยังไงครับ
หลายๆคนเนี่ยมีอายุยืน
ครับผม
อายุเป็นแบบหลักร้อยปีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาดื่มแต่ชา
ครับ อืม
เขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์เขา ดื่มแต่ชา
ใช่
ต่างๆภายในประเทศจีนแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยร่างกายแข็งแรงนั่นเอง
ครับผม อือฮึ
คราวนี้ตัวที่สองที่คุณแอนดี้กำลังทำอยู่นี่คืออะไรอะคะ
เป็น River High ค่ะ
River High
River High ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
เป็นอูหลงจินเซ็งนะครับ
อูหลง
อูหลงจิ
อูหลงกับจิ้ง
จินเสงที่เป็นส่วนผสม
นเซิง
เสงผสมกัน
กันอ๋อนี่
น้ำแรกเนี่ยเทลงไปแล้วนะครับให้เพื่อนผมได้ดื่มไปแล้ว
เรียบร้อยนะคะ ได้ยินดีด้วยค่ะคุณแท็กเดี๋ยวฉันยัง
<laughs> มาถึง น้ำสองน้ำสองนี่ ต้องเป็นของพวกเราแล้วล่ะครับ ตัวนี้จะมี
คืออย่าง ค่ะ
เดี๋ยวผมขอลอง
นี่
โอ้
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะว่าจะต้องเป็นน้ำที่สองถึงจะได้เป็นการชงให้เราดื่มนะคะน้ำแรกนี่คือเขาก็จะเป็นแค่การล้างแล้วก็เททิ้งไปหรือว่าอาจจะเก็บเอาไว้ก็แล้วแต่
ใช่ อันนี้พอตะกี้นะ พอผมได้ดมแล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ
กลิ่นมันเหมือนคุ้นเคยอะสมัยตอนที่ผมอยู่ที่ปรากอะครับ
ปลั๊กเอาปลั๊กที่อยู่ต่างประเทศอะนะคุณ
ปรากเกรดสมัยนั้น
ปลั๊กเกรดอ๋อ
<laughs> อยู่ปรากเกรดผมเคยดื่มชาแบบนี้นะ
เหมือนกันเลยตอนนี้ฉันอยู่ปลั๊กเหมือนกันคุณ
เออเฮ้ยปรากนี่ประเทศเช็กเหรอ
เออไม่ใช่ปลั๊กช่องโคราชตรงนี้แหละเออ
เฮ้ยได้ข่าวว่าอยู่ปาร์คของตะแลกเนี่ย
ก็ <laughs> มาขนาดนี้ก็ต้องสักหน่อยอุ้ยสีแตกต่างด้วยคุณ
ครับผม
ใช่
เห็นไหม
ครับโอ้โหสีนี่จะเป็นแบบเหลืองนวลมากเลยนะครับดูนะครับ
เออ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดมกลิ่นก่อน
อืม
คือถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะคุ้นกับอู่หลงเหมือนคุณนะ
อันนี้จะค่อนข้างคุ้นมากนะครับ
ถูกปะ แต่ว่าจินเสงใช่ไหมคะ
ค่ะ
จินเซ็งครับ
จินเสงเนี่ยเราอาจจะยังแบบได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยเรื่องของกลิ่นหรือว่าเรื่องของรสชาติเป็นยังไง
จินเซ็ง
นี่อ่ะคุณแท็ก กลิ่นเนี่ยนะเราจะรู้สึกได้ถึงแบบมันมีความมันเหมือนเป็นสมุนไพรด้วยอ่ะ
อือหือ ร้อนครับ
<laughs> ร้อยถามก่อนอร่อยเหรอ
เพิ่งเป่า เปล่าจังหวะนั้นต้องพูดก่อนแล้ว
ร้อน อ๋อโอเคโอเคคือกลิ่นเนี่ยคืออย่างที่บอกนะเราจะรู้สึกได้ถึงแบบสมุนไพรเลยนะแต่ว่าตอนนี้บางคนอาจจะแบบว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยน่าจะชอบกลิ่นแบบนี้นะคะใช่ไหมคะ
ใช่ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ผมน่าจะชอบมาก
ใช่ใช่
daddy กับ mommy ของผมเนี่ย
อืม you แบบ look like กับ China มากเดี๋ยว you จะมา daddy อะไรล่ะ อ่ะเป็นไง
ไม่คุณแอนดี้พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก
เดี๋ยวอันนี้ชา
อ๋อชาเหรอครับ
no alcohol
อ๋อแอลกอฮอล์เหรอฮะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีนะคะคุณอ่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมรสชาติดีอันนี้ถือว่าอ่ะถูกปากผมเพราะผมคุ้นเคยนะครับสำหรับรสชาตินี้นะฮะหอมด้วยแล้วรสชาติมันแบบนุ่มอะฮะ
อืม
นุ่มแบบไม่รู้จะหาคำบรรยายยังไงอะต้องมาดื่มเอง
รู้สึก รู้สึกหวานไหมคะหวานปลายลิ้นไหมคะ
หวานนิดหนึ่งอะไรนะ
หวานเนี่ยเออ
นิดหนึ่งนะ
ใช่ไหม
นิดเดียวจริงๆ
นิดนึง
หวานนิดนิดเดียวจริง
นี่เดียวอาจจะพอน้อยไปหน่อย อ่ะน้ำร้อนสักหน่อยแล้วกัน
<laughs> ไม่เอา
เออหวานมันจะรู้สึกหวานที่ปลายลิ้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อะไรคือราชินีหรือราชาของชาที่ร้านบ้างครับ
อ๋อ
ราชินี
ตัวเอก
big like which one is like the popular and
Most popular ที่อังกฤษ
be the queen one?
River High
อ๋อ
อ๋อเรียกว่าไฮ
ที่เมืองไทยซิลอูหลง
ซิวอูหลง
อ๋อซิโร
คนไทยจะชอบซิวอูหลงมากกว่า
อืม อืม
อื
อืม
แบบนี้นั่นเองนะคะ
ครับผมอ่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ชื่นชอบการดื่มชาค่ะคงอยากจะไปแบบลิ้มลองชาชนิดต่างๆนะคะที่ร้านของคุณแอนดี้แล้วสามารถไปได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่
ก็อยู่ที่โครงการพักเลนเอกมัยนะคะสุขุมวิท63ค่ะเข้าได้2ทางซอยสุขุมวิท63กับ61ก็คือโครงการชื่อโครงการพักเลนอยู่ชั้น G เลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างหน้าร้านทำผมเอลิเมนต์
อ่า อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะ
ชั้นล่างเลยชั้นล่าง
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
9โมงถึง2ทุ่มค่ะ
ครับ
9
อืม
ผม
โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
อุ๊ยมันมาหวานตอนเนี้ยเนี่ย
ใช่ใช่แล้วเนี่ยหวาน
มาหวานตอนเนี้ย
หวานตอนนี้แหละ
หวานละ เออเออเนี่ยเพิ่งหวานเพิ่งหวาน
นะครับ หากคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะชิมชาอันเลิศรสนะฮะ
นึกรส
ที่ถือว่าเป็นชาอันดับต้นๆของบนโลกใบนี้นะครับคุณไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วตอนนี้คุณสามารถมาที่ร้านเซเว่นซันได้เลยและคุณแอนดี้นะครับอยู่ทุกวันนะฮะคอยชงเนี่ยเช้ายันมืดเช้ายันมืดทุกวัน
ค่ะ ให้คุณแอนดี้ฝากร้านหน่อยดีกว่าเออ
ใช่คุณแอนดี้ครับ
ฝากร้าน
ฝากร้านนิดนึงครับแบบ
ติดแฮชแท็กได้เลยค่ะ
Tell about your
To
shop.
tell about my shop.
ครับผม
It's a modern tea lounge, open for everyone just to try good quality tea.
ครับ
Yeah.
ค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาครับเปิดทุกวันให้มาชิมอ่ะชาคุณภาพดีกัน
ใช่แล้วก็เป็น modern tea ด้วยคือเป็นชาผสมผสานระหว่างแบบวัฒนธรรมเนาะเรียกว่ามันมีหลากหลายวัฒนธรรมนั่นเองนะคะที่รวบรวมมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ร้านเซเว่นซันเองค่ะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากจริงนะครับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับคุณแอนดี้หรือคุณฮานเมลนะครับผมสวัสดีครับ
แล้วคุณแพทขอบคุณค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
แล้วก็
ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกท่านคุณแพทนะครับ
ค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลยนะคร
ะ
ะเอาล่ะเดี๋ยวเราขอพักไปแอบทานชาดื่มชากันก่อนสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากันต่อกับรายการกากีนังนะคะ
ับครับ ครับผม